ไอเรามันก็เก่งซะด้วยอ่ะไปชนะซะแล้วทีนี้ก็ว้าวุ่นกันใหญ่เลยครับแฟนบอลเนี่ยไปตบทีมหัวตารางฝั่งตะวันตกคาบ้านเลยครับแล้วเมสซี่เนี่ยก็ดันเท่ซะด้วยไปแอสซิสต์อีกตั้ง2ครั้งกลายเป็นนักเตะที่ทำแอสซิสต์มากที่สุดในโลกอีกแล้วหลังเกมเป็นยังไงเดี๋ยวไปคุยกันครับ สวัสดีครับผมกิตเองพอดีเมื่อเช้าเนี่ยผมหลับนะครับเลยไม่ได้ดูสดก็เลยต้องมานั่งดูย้อนหลังนะครับคลิปนี้ก็เลยจะมาช้าสักนิดนึงนะครับยังไงก็ขอโทษไปด้วยเนาะโดยวันนี้นะครับอินเตอร์ไมอามี่มาในระบบ 3-5-2 นั่นเองโดยใช้หลัง 3 คนเป็นคริสตอฟมิลเลอร์แล้วก็อันวิเลสวิงแบ็กซ้ายเป็นอัลบาส่วนฝั่งขวานี่เป็นเยดลินกองกลาง 3 คนวันนี้นำทัพมาโดยบุสเกตเคมาสกี้แล้วก็เดอะเก่งโกเมสนะครับโอ้โหวันนี้เล่นได้ตอกหน้าผมมากๆแต่ที่ผมเคยสบประมาทเขาไว้วันนี้เขาทำได้ดีจริงๆหน้าคู่จะใช้เป็น Lionel เดอะเก่งเกินเมสซี่นะครับจับคู่กับฟาคุนโดฟาเลียสเมื่อเช้านี้ไมอามี่ก็บุกไปเอาชนะ LAFC คาบ้านไป 3-1 นะครับโดยการแข่งขันตลอด 90 นาทีทางฝั่ง LAFC เนี่ยก็มีโอกาสจบสกอร์ได้มากกว่ามากๆเลยครับและก็มีโอกาสทำประตูได้เยอะมากๆแต่ก็ดันไปเจออิทธิฤทธิ์เหล่าบรรดากองหลังและพี่ปฏิทินหรือ Death Calendar นั่นเองนะครับเอาซะอยู่หมัดเลยแล้วก็ทางฝั่ง LAFC เนี่ยก็ดันจบกันไม่คมเองซะด้วยส่วนทางฝั่งไมอามี่เนี่ยก็พยายามจะต่อบอลและก็จะเจาะเข้าทำอยู่ตลอดเวลาเลยครับแต่ด้วยความที่เมสซี่วันนี้เนี่ยโดนระแวงจากกองหลังกองกลางกองหน้าของทางฝั่ง LAFC เนี่ยเลยทำให้เมสซี่เนี่ยเข้าทำได้ขาดขาดเกินๆซะหน่อยเนาะเพราะว่าโดนประกบปิดตลอดเลยนะครับจะสังเกตได้เลยนะครับว่าเมื่อเมสซี่ได้บอลเนี่ยทุกสายตาของนักเตะ LAFC จะจ้องมองมาทาง Lionel Messi จนผมเลยคิดว่าเฮ้ยเขาอยากเห็นเมสซี่หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่เลยครับเพราะว่าเขาระแวงเมสซี่มากจนเกินไปนะครับจนลืมมองนักเตะหลายๆคนทำให้ไมอามี่เนี่ยฉวยโอกาสตรงส่วนนั้นในการเข้าทำประตูครับซึ่งประตูแรกในวันนี้นะครับก็เป็นของทางฝั่งอินเตอร์ไมอามี่นะที่ขึ้นนำไปก่อนแบบงงๆฮะนาทีที่ 14 เนี่ยโตมัสอันวิเลสนะครับได้จ่ายแทงทะลุช่องจากครึ่งสนามเลยนะไปให้ทางฟาคุนโดฟาเลียสเนี่ยที่หลุดเดี่ยวเข้าไปยิงประตูได้ซึ่งลูกนี้เราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่านักเตะของ LAFC ถึง 5 คนเนี่ยมัวระแวงว่าจะจ่ายบอลไปให้เมสซี่หรือเปล่าจนลืมประกบตัวฟาริอัสครับส่วนผู้รักษาประตูของทาง LA เนี่ยก็ไม่คิดว่าฟาริอัสจะยิงนะครับก็เลยประมาทก็เลยเสียประตูไปนะครับประตูที่2เนี่ยก็เกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังนะครับนาทีที่ 51 นั่นเองเมสซี่เนี่ยได้บอลจากบุสเกตนะครับก่อนจะหามุมจ่ายให้กับจอร์ดี้อัลบาหลุดเดี่ยวเข้าไปทำประตูได้แบบง่ายๆซึ่งลูกนี้เราก็จะเห็นได้เหมือนเดิมอีกแล้วครับคือการที่นักเตะ LA 3 คนเนี่ยมัวระแวงการประกบตัวเมสซี่มากจนเกินไปนะครับจนไม่ได้มองอัลบาเลยนะครับทำให้อัลบาเนี่ยวิ่งโล่งๆขึ้นหน้าไปเลยอัลบาก็หลุดเดี่ยวไปแล้วก็ยิงประตูแบบง่ายๆครับก็นั่นแหละครับตามสภาพนะมัวแต่ระแวง Lionel Messi ประตูที่3นะครับเกิดขึ้นในนาทีที่ 83 นั่นเองเป็นจังหวะสวนกลับของทางอินเตอร์ไมอามี่นะครับโนอาเลนเนี่ยแบ็กซ้ายที่เพิ่งลงมาแทนจอร์ดี้อัลบานะครับก็ได้โยนบอลมาตรงกลางแต่โดนตัดบอลไว้ได้นะครับแต่บอลเนี่ยดันกระชอกมาเข้าทาง Lionel Messi ก่อนที่เมสซี่นะครับจะเลี้ยงขึ้นหน้าไปแต่โดนตัวประกบมาป้องกันนะครับเมสซี่ก็เลยต้องโยกหลอก1ทีนะครับเลยทำให้นักเตะ LA เนี่ยหมุนตัวไป1รอบนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเมสซี่ยังไม่สาแก่ใจนะครับด้วยความเลือดเย็นของ Lionel Messi เนี่ยหลอกว่าจะโยกไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับแต่สุดท้ายไม่โยกฮะนักเตะ LA นี่ก็เหวอเลยนะครับเมสซี่ดันจ่ายออกข้างให้คัมปาน่าที่วิ่งมาคู่กันนะครับคัมปาน่าเนี่ยยืนโล่งๆครับแล้วก็ปั่นด้วยเท้าซ้ายเข้าประตูไปอย่างสวยงามเลยนะครับแม่ช็อตนี้ต้องพูดเลยครับว่าเมสซี่เนี่ยเลือดเย็นจริงๆนะครับหลอกเป็นผีเลยเฮ้ยกลัวแต่สุดท้ายเนี่ย LA ก็ไม่ได้ลูกตีไข่แตกนะครับจากลูกเตะมุมของไรอันที่โขกแบบเฉียดๆนะแล้วก็เด้งชนเสาเข้าประตูไปนะครับก็ต้องชมลูกเปิดของทางเวล่าด้วยนะที่เปิดได้ดีจริงๆแล้วหลังจากนั้นก็จบเกมกันไปครับก็ทดเวลา6นาทีเนาะแล้วก็ไมอามี่ก็บุกมาคว้าชัยชนะไปได้นั่นเองโดยวันนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่าไมอามี่เนี่ยทำได้ดีจริงๆครับใช้โอกาสไม่สิ้นเปลืองเลยทั้งเกมเนี่ยไมอามี่มีโอกาสยิงเพียงแค่9ครั้งครับตรงกรอบไป6ครั้งซึ่งมีอยู่จังหวะหนึ่งนะครับที่เมสซี่เนี่ยได้หลุดเข้าไปแล้วจะยิงเหรอครับแต่ไปติดผู้รักษาประตูนะครับน่าเสียดายจริงๆนะฮะส่วนทาง LA เนี่ยก็มีโอกาสยิงไปถึง 22 ครั้งนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆเข้าทำกันดีจริงๆนะแต่โอกาสจบสกอร์เนี่ยไม่คมกันเองนะครับตรงกรอบแค่6ครั้งซึ่งวันนี้เนี่ยเราต้องชมไปที่นักเตะ5คนนี้เลยครับเพราะว่าโดดเด่นมากๆเดคคาเลนเดอร์ครับที่ช่วยเซฟประตูสำคัญหลายๆครั้งนะครับถึงแม้ว่าจะเสียประตูก็ตามนะแต่สุดท้ายเนี่ยเขาสามารถช่วยทีมได้มากจริงๆครับฟาคุนโดฟาริอัสที่ซัดประตูแรกเปิดเกมให้แล้วก็ลากเลื้อยได้ดีมากๆครับทำให้เกมเนี่ยมันเปิดได้มากขึ้นจอร์ดี้อัลบาครับที่ยิงประตูที่2ไปนะครับแถมยังเข้าทำได้โอเคหลายจังหวะมากๆบุสเกตครับที่ควบคุมแดนกลางได้อย่างอยู่หมัดเลยและยังช่วยเกมรับได้อย่างดีและคนสุดท้ายครับ Lionel Messi ที่นัดไหนเนี่ยไม่ยิงก็จะจ่ายนัดไหนไม่จ่ายก็จะยิงนั่นเองซึ่งวันนี้จัดไป2แอสซิสต์นะครับแต่ละแอสซิสต์เนี่ยมันโชว์ได้ถึงคลาสของนักเตะ world class จริงๆดูกี่ทีผมก็ต้องพูดกันตามตรงครับว่าเสียดายฝีมือการเล่นของ Lionel Messi น่าจะเล่นในยุโรปได้ต่ออีกสัก2ปีแล้วค่อยย้ายมาก็ยังทันนะครับซึ่งนอกเหนือจาก5คนนี้เนี่ยคนอื่นก็ทำได้ดีเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นโกเมสคามามิลเลอร์คริสตอฟอาวิเลสหรือไงเงี้ยที่ผมไม่ได้พูดถึงก็ตามเนี่ยเขาก็ทำได้ดีจริงๆนะครับแต่ก็จะมีคนนึงแหละที่อาจจะทำได้ไม่ค่อยดีนักนั่นก็คือเดียงเดเยดลินนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากจบเกมนี้นะครับเมสซี่ก็สร้างสถิติอีกแล้วครับสร้างไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆเมสซี่เนี่ยกลายเป็นนักเตะที่ทำแอสซิสต์ได้มากที่สุดในโลกครับฟังไม่ผิดครับมากที่สุดในโลกด้วยจำนวน 361 ครั้งครับและตั้งแต่ที่เมสซี่ย้ายมาเล่นให้กับอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยเล่นไปทั้งหมด 11 นัดนะครับยังไม่แพ้ใครเลยโดยชนะไปทั้งหมด 10 ครั้งและเสมอ 1 ครั้งครับและผลงานส่วนตัวของเมสซี่นี่ก็เรียกได้ว่าโหดจัดมากๆนะฮะไปติดเทซะแล้วซัดไป 11 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์จากการลงเล่นเพียงแค่ 11 นัดเท่านั้นและนอกจากนั้นนะครับการแข่งขันนี้ยังเป็นเหมือนการรวมตัวของเหล่าคนดังมากหน้าหลายตาเลยครับทั้งนักแสดงนักร้องนักกีฬาเจ้าชายเชฟเซเลบรวมไปถึงประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาอย่างโจไบเดนด้วยครับนี่ก็คือความบ้าคลั่งของ Lionel Messi อย่างแท้จริงนะครับหากใครอยากรู้ว่ามีใครมาชมบ้างดูรายชื่อตามนี้เลยครับและก่อนจะจากลากันนะครับขอฝากบทสัมภาษณ์ของคาร์ลอสเวล่าที่ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมการแข่งขันไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็จะมีนักข่าวนะครับเดินไปถามคาร์ลอสเวล่าว่าคุณคิดยังไงกับการที่ต้องไปเจอกับ Lionel Messi ซึ่งคาร์ลอสเวล่านะครับได้ตอบไปแบบเท่ๆไว้ว่าผมไม่สนใจหรอกผมพูดจริงๆนะผมไม่เคยใส่ใจเรื่องนี้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ถึง 1,000 ไลค์ด้วยแล้วกันนะครับ ช่วงหลังยอดวิวตกอีกแล้วนะครับ ช่วยกันหน่อยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ไปละ เจอกัน